สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาพัฒนาทักษะทางภาษาด้วยการอ่าน ในวิชารักการอ่านจากหนังสืออ่านให้แม่ฟัง เรามาดูหน้านี้นะคะ บทที่ 12 หน้าที่ 27 สระโอ เด็กๆพูดตามค่ะสระโอ โกะสะกดว่า กอโอโกะ นะคะโกะ โบ บอโอโบ โจ โจโอโจ เงาะงอโอเงาะ เคาะคอโอเคาะ เพาะ พอโอเพาะ เพราะพอรอโอเพราะ หัวเราะหออัวหัวรอโอเราะหัวเราะ ฝากเด็กๆนะคะ อ่านบทที่ 12 สระโอส่งมาในไลน์กลุ่มห้องให้ครูยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ